ครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องการแปลงเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบหกให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบนะครับผม โอเคนะครับ การแปลงเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบหกให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบนะครับ คือการนำเลขฐานต่างๆที่เราต้องการที่จะแปลงกลับ ให้เป็นเลขฐานสิบมาคูณด้วยน้ำหนักของเลขฐานนั้นๆนะครับ โดยทำไปทีละตำแหน่งนะครับ โดยแต่ละตำแหน่งนะครับจะมีค่าเลขยกกำลังที่ต่างกันนะครับ แล้วนำมารวมกันทั้งหมดจึงจะได้คำตอบที่ต้องการนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเคนะครับ โจทย์แรกนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ฐานสองนะครับผม วิธีทำนะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งโจทย์ขึ้นมา แล้วก็ กำกับเลขยกกำลังให้มันนะครับ ก็คือ เราจะเริ่มนับ ก็คือนับจำนวนตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ต่อมานะครับ เราก็มาทำ กันเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งคูณสอง ยกกำลัง สี่ นั่นเองนะครับผม แล้วก็บวกด้วย หนึ่งคูณสอง ยกกำลังสอง อ่า เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เราถึงไม่เอาศูนย์มา ก็เนื่องจากว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้กับศูนย์เหมือนเดิม เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราก็เลยไม่นิยมนำมาทำกันนะครับผม ต่อมานะครับ ก็ศูนย์ คูณสองยกกำลังลบ ยกกำลังศูนย์ นี่เพื่อนๆจะสงสัยว่าอ้าว แล้วทำไมตรงนี้เป็นศูนย์ถึงเอามา เนื่องจาก สอง เลขใดๆก็ตามนะครับ ที่ยกกำลังศูนย์นะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เผื่อว่าข้อต่อไป ข้อ โจทย์ต่อไปมันอาจจะไม่ใช่เลขศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอา ยกกำลังศูนย์มา เราก็จะได้คำตอบที่เพี้ยนนะครับผม โอเคนะครับ สองยกกำลังสี่เท่ากับสิบหกนะครับ สิบหกคูณหนึ่งเท่ากับสิบหกนะครับ แล้วก็สองยกกำลังสองเท่ากับสี่ สี่บวกสิบหกเท่ากับยี่สิบ นี่นะครับ คำตอบของ เลขฐานสิบของข้อนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ข้อต่อมานะครับ ก็คือเลขฐานแปด แปลงเลขฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบนะครับ วิธีทำนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะ กำหนดตำแหน่งนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง มีเพียงสองตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ ก็สองคูณแปดก็คือเลขฐานนะครับ ยกกำลังหนึ่ง ก็บวกด้วยสี่คูณแปดยกกำลังศูนย์ โอเคนะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับเมื่อข้อเมื่อกี้นะครับว่า ศูนย์ ยกกำลังศูนย์เมื่อไหร่จะกลายเป็นหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สองคูณแปด ยกกำลังหนึ่ง แปดสองสิบหกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แปดยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง สี่หนึ่งเป็นสี่นะครับก็เป็นสิบหกบวกสี่นะครับ โอเคครับดังนั้นคำตอบ เลขฐาน ยี่สิบสี่ฐานแปดแปลงกลับมาเป็นฐานสิบก็จะได้เท่ากับยี่สิบฐานสิบนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับต่อมานะครับเราก็จะไปดูเลขฐานสิบหกกันเลยนะครับไปเลย นี่นะครับเลขฐานสิบหกนะครับก็คือสิบสี่ฐานหกนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะครับ สิบสี่ฐานหก ตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็คือหนึ่งคูณสิบหก ยกกำลังหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้ สิบหกยกกำลังหนึ่งเท่ากับสิบหก สิบหก หนึ่ง สิบหก เราบวกด้วยสี่ สิบหก สี่ นี่นะครับสิบหกยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งก็เป็น สี่ หนึ่งเป็นสี่ โอเคครับเราก็จะได้สิบหกบวกสี่ ดังนั้นนะครับ คำตอบของ สิบสี่ฐานสิบหก แปลงกลับมาเป็น ฐานสิบก็จะได้เท่ากับยี่สิบฐานสิบนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือ การแปลงเลขฐานสอง แปด แล้วก็ฐานสิบหก ให้กลับมาเป็นเลขฐานสิบในรูปแบบเลขทศนิยมนะครับผม โอเคครับ หลักการก็ไม่ได้แตกต่างจากรูปแบบจำนวนเต็มมากเท่าไหร่นักนะครับผมปกตินะครับเรานับเริ่ม หลักหน่วยจากฝั่งขวามือนะครับไปฝั่งซ้ายมือนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เป็นเลขทศนิยมนะครับเราจะเริ่มนับจากจุดเป็นหน่วยทันทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จำนวนเต็มนะครับเราก็จะนับจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับโดยนับจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนทศนิยมนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นจุดไหมครับถ้าจุดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นศูนย์นะครับเราก็จะเริ่มนับจาก ตำแหน่งถัดไป ข้างหลังศูนย์นะครับก็คือลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าโดยมีหลักการนับก็คือนับจากซ้ายมือไปขวามือนั่นเองนะครับผม <coughs> โอเคครับเราก็จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐานสองนะครับ วิธีทำนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นจุด เราก็จะให้เป็นศูนย์ ต่อมาเราก็ใส่เลขยกกำลังหรือเลขตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็คือ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ แล้วเราไปทำโจทย์กันเลยนะครับ เท่ากับนะครับ หนึ่ง คูณสอง สองก็คือฐานสองนะครับ หนึ่งคูณสองยกกำลังลบหนึ่ง บวกด้วย หนึ่งคูณสองยกกำลังลบสาม นี่นะครับ บวกด้วยหนึ่งคูณสองยกกำลังลบสี่ โอเคครับ หนึ่ง หนึ่งคูณสองยกกำลังลบหนึ่ง สองยกกำลังลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับผม คูณหนึ่งก็เลยได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ สองยกกำลังลบสามมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า คูณหนึ่ง นี่นะครับผม บวกด้วย หนึ่งคูณสอง ยกกำลังลบสี่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับผม เราก็นำค่าที่เราหาได้ทั้งสามค่ามาบวก มารวมกันเลยนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เลข ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐานสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า ฐานสิบ นะครับผม โอเคครับ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็น เลขฐานแปด <coughs> ใน รูปแบบทศนิยมนะครับ กลับไปเป็นเลขฐานสิบนะครับ วิธีทำนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะนับจากนี้เป็นลบหนึ่ง จากฝั่งซ้ายมือมาฝั่งขวามือนะครับผม แล้วเราก็มาทำโจทย์ ห้าคูณแปดยกกำลังลบหนึ่ง นะครับ บวกด้วยสี่คูณแปดยกกำลังลบสองนะครับผม ห้าคูณแปดยกกำลังลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับผม ส่วนสี่คูณแปดยกกำลังลบสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับผม แล้วก็นำสองค่านี้มารวมกันนะครับ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ ดังนั้นนะครับ เลข โจทย์ ศูนย์จุด ห้าสี่ ฐานแปด เมื่อแปลงกลับมาเป็นเลขฐานสิบแล้ว ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกแปดเจ็ดห้า ฐานสิบ นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปดูเลขฐานสิบหก ในรูปแบบทศนิยมกันเลยนะครับ โอเคครับผม เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไมตรงนี้เป็น b ฐานสิบหก โดยคลิปคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ เนื่องจาก b นะครับ b อยู่ในเลขฐานสิบหก เลขฐานสิบหกนะครับ จะแตกต่างจากเลขฐานสิบ ฐานสอง ฐานแปดนะครับ โดยมีหลักการดังนี้นะครับ เลขฐานสิบหกนะครับ จะเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอถึงเก้าแล้วนะครับ ก็จะไม่ใช่หนึ่ง ศูนย์ เหมือนฐานสิบนะครับ ไม่ใช่สิบ ไม่ได้มีค่าเท่าสิบนะครับ ก็จะเป็น A พอถึงเก้าแล้วก็จะเป็น A B C D E F นั่นแหละครับ ดังนั้นนะครับ A ในเลขฐานสิบหกนะครับ มีค่าเท่ากับสิบนะครับ ส่วน B นะครับผม ในเลขฐานสิบหกนะครับ มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเทียบตารางใส่กับฐานสิบนะครับผม ก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ศูนย์ จุด B นะครับผม แต่ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมใส่ศูนย์จุดนะครับผม ก็จินตนาการกันนะครับ เอากันเองนะครับผม โอเคนะครับ มีหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเราเขียนเป็นเลขนะครับ ตรงนี้จะเป็นสิบเอ็ดนะครับ แต่ถ้าเราเขียนเป็นสิบเอ็ด เราจะสามารถหลงได้นะครับ เราก็จะเขียนเป็น เราก็จะมานับเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง มันก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสองนะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปทำโจทย์กันเลยนะครับผม เท่ากับนะครับ b เท่ากับสิบเอ็ด คูณ สิบหก ยกกำลังลบหนึ่งนะครับผม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า นะครับ ดังนั้นนะครับ b ในฐานสิบหกนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า ฐานสิบหก นั่นเองนะครับผม โอเคครับ สำหรับตัวอย่างวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผม กับผม กับผมก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับเลขฐาน แปลงเลขฐานสอง ฐานแปด ฐานสิบหก กลับเป็นเลขฐานสิบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ